โอ้ยกางร่มไม่ได้ ลมแรงมากกางร่มไม่ได้ โอ้ my god กางร่มไม่ได้ เสื้อ ใส่บูชิ อันนี้คือ Best Four แล้วนะ เจอกับ Kawasaki flontale ก็คือ Best Four รายการ U สิบเอ็ด in ゼリー cup U สิบเอ็ด ที่ Ibaraki จังหวัด Ibaraki Ibaraki เค็ง วันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า นานากาสึ จูซังนานากาสึนิเซมิฟูโกนิ in ゼリー cup อันนี้น่าจะ Best Four แล้วนะ F C ฮาจิฟูโกะ vs Kawasaki flontale คือ <laughs> จริงๆไม่อยากได้ค่าตัวเองเนาะ คือเล่นทีไรก็ไม่เคยชนะเขา แต่ก็ไม่เป็นไร คือเรามาถึงตรงนี้แล้ว ก็ดี ก็ดีขนาดไหนแล้ว อืม ประมาณว่าประวัติศาสตร์มีไว้ทำลาย ก็คือเกมกีฬา ทรัพยากรเขามันเป็นทีมที่ต้องคัด คัดเพื่อเข้าไปฝึกซ้อม คนไปสมัครเป็นพันคน คัดเอาแค่เนี้ย น่าจะยี่สิบคนมั้งในโครงการ เป็นเด็กน่าจะประมาณนั้น จากคนเป็นพันเอายี่สิบคนอะแต่ตัวเองนี่คือ เด็กข้างบ้านไปเรียนเองข้างบ้าน ขี่จักรยานไปเอง ก็แอบตื่นเต้นไม่ได้เลย อันนี้คือเราจะดูเราไม่พูดหรอก <laughs> เกมนี้จะดู มันก็ไม่แน่นะคะ เกมกีฬามี แพ้มีชนะ ทีมที่เล่นดีทีมที่มีชื่อเสียงดัง อาจจะแพ้ก็ได้ มีชื่อเสียง มี เสียงโด่งดัง เคยเจอกันครั้งหนึ่งมั้ง แพ้สามศูนย์หรือเปล่า ตอนนั้นไม่ฟูลทีมไม่มีลิโกะกับโชเฮมั้ง ไม่มี เพราะว่าบาดเจ็บ คือเรา ใส่รองเท้าผ้าใบนะทุกคน แล้วมันร้อนเข้าไปอ่ะข้างในถึงข้างในมันร้อนขนาดนั้นอ่ะ อันเดียวกันกับบ้านเรา สามสิบห้าองศา สี่สิบองศา ยิงเลยยิงเลย จับภาพไม่ทัน ให้ทุกคนมาดูนี่นะ มาดูว่า Kawasaki flontale คือทีมที่ดีที่สุดในโตเกียว ก็คือดูที่อายุนะ เพราะเขาไม่เล่นข้ามขั้นกัน ถ้าจะเล่นข้ามขั้นก็คือคนที่เก่งสุดๆดึงมาแค่ อายุต่างกันแค่ปีเดียว ให้เด็กขึ้นมาเล่นกับรุ่นพี่ได้ แต่รุ่นพี่ลงไปเล่นกับเด็กไม่ได้ ปีเดียวนะ บวกลบปีเดียว อุ้ย บุกเลยนะฮะ ทีเจคอสได้ไหมลูก เอาวันนั้นเห็นที่น้องไปซ้อมแข่งอ่ะ ก็เห็นอยู่ว่าน้องเล่นได้ อ่า อันนี้คือ อันนี้จะคุยเฉพาะ เฉพาะเกมกีฬาเนาะ กินเยอะแล้วอ้วน
やばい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 。
ผ่านไปสี่นาทียังศูนย์ศูนย์
あ、いいね。
สี่นาทีศูนย์ศูนย์เซโลเซ อันนี้มัน กระจกมันสองตามองไม่ค่อยออก Yes! อะไรก็เป็นไปได้ Yes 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 อะไรก็เป็นไปได้ ไม่เคยชนะนะ ตอนไปซ้อมแข่งก็ไม่ชนะสักเกม รู้สึกจะประมาณห้าหกเกมนี่แหละ ไปซ้อมแข่งสองชั่วโมงครึ่ง แต่ไม่เคยชนะ อะไรก็เป็นไปได้ เกมฟุตบอลอ่ะ ดูทีเจนะทุกคน คือถ้าจะเปรียบเทียบเห็นไหมทีเจเคยไปเคยไปพิชยะใช่ไหม ถ้าจะเปรียบเทียบว่า อ๋อ ฝีมือของเด็กญี่ปุ่นขนาดไหน ก็คือเปรียบเทียบกับทีเจ ทีเจเขาเขาเล่นกับ Kawasaki flontale นะเขาเล่นได้ไหม เขาหยุดเขาหยุดเด็กๆ Kawasaki flontale ได้ไหม นั่นแหละก็เปรียบเทียบกับทีเจอ่ะว่าทีเจเคยไปเล่นกับน้องๆที่พิชยะ แสดงว่านะฝีมือเรากับเขาก็ใกล้เคียงกัน ถ้าเทียบกับทีเจ ถ้าทีเจเล่นเล่นแล้วทีเจ หยุด หยุดเกมบุก ฟอนตาเล่ได้ ตอนทีเจไปเล่น กับพิชยะ ทีเจก็ฝีมือแค่นั้นแหละ แล้วทีเจก็เล่นเล่นกับฟอนตาเล่ได้ คือแต่เขาเล่นเขาเล่นเกมรับอะนะ เขาก็หยุดได้อะไรเขาไม่ได้เล่นเกมรุก เขาไม่ได้มีความพลิ้วแต่เขาแบบทำลาย มีความทำลาย <laughs> ล้างผลาญได้ทำลาย ดูเกมนี้เป็นเกมศึกษา หนึ่งศูนย์ อะไรก็เกิดขึ้นได้ แต่ว่าน้องคนนั้นอ่ะ น้องคนที่เบอร์สิบสี่อ่ะ ถ้าจะถ้าจะใช้ภาษาเขาเรียกว่าเบส คนที่เล่นดีที่สุด เขาเป็นไข้หวัดใหญ่เขาไม่ได้มา ฟอนตาเล่นะพูดถึงยังถามถึงเขาอยู่ ว่าน้องคนนั้นไม่ได้มาเหรอยังไง ถามถามเพื่อนที่รู้จัก ว่าเป็นไข้ อันนั้นคือสมองอัจฉริยะมาก โอ้ยหลุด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  ผ่านไปหกนาที หนึ่งศูนย์ 勝ってる。はちじゅうご、いち対ゼロ。今ろっぷん。ไม่ต้องบิ้วหรอก <laughs> เพราะว่าเขากลัว คือมัน อยากชนะก็เลยไม่บิ้วกันแล้ว แต่ก็อันตรายนะ เตะไปแล้วก็แบบเขาก็เตะกลับมา โช คือเราอะตัดภาพไม่ทันเอาจริงๆ สนามเล็กๆ เราตัดภาพไม่ทันทุกคน เพราะว่าบอลเคลื่อนไหวเร็ว อันนี้ดูเดือดมาก ทีเจเขาก็เปลี่ยนไปนะพอขึ้นป ห้า เขาบอกว่าเออไม่กินของหวานของทอดไม่กินน้ำน้ำหวานเขาก็ไม่กินจริงๆเขาไม่เคยกินโค้กกินเป๊ปซี่กินอะไรน่ะ อะไรแฟนตรงแฟนต้าอะไรน่ะที่มันเป็นน้ำหวานน่ะ ชาหวานอะไร
โอ้นาย
เขาบอกว่าถ้ากินน้ำหวานจะไม่ได้เป็นนักฟุตบอลอาชีพเขาคิดเอง คิดเองเออเอง ดีนะทุกคนอ่ะไม่ใช่ดูดีๆนะว่าทีเจเขาหยุด Kawasaki flontale ได้ไหม นั่นแสดงว่าถ้าทีเจหยุดได้แสดงว่า ฝีมือเราอะตอนเป็นเด็ก ก็ไม่ได้ต่างต่างจากคนญี่ปุ่นมากนะแต่เราไปไปต่างเอาตอนโต ดีนะ กรรมการทันเกม ร้อนใส่รองเท้าผ้าใบเนี่ย ร้อนเข้าไปในเท้าเลย สามสิบห้า ลมแรง ใครสำรองอะ ลิโก สงสัยน้องป .สี่ จะได้อยู่ทีม A ตลอดแล้วล่ะ เขาก็เล่นผ่านอยู่เพิ่งมาเข้ามาครั้งแรก อู้สวยมากสวยมากอู้แต่อย่างว่าแหละเขาเขาคัดตัวตัวเห็นไหมทุกคนจะหุ่นหุ่นเหมือนกันเลยฟอนตาเล่สูงยาวเข่าดี อู้ตัดภาพไม่ทันตัดภาพทีเจจะได้ไหมเห็นจะหยุดได้ไหม ออฟไซด์แล้วนะ ไปกินน้ำ ผ่านไป เก้านาทีเขาให้กินน้ำเขาให้เด็กกินน้ำ Drink time อันนี้คือเป็นเกมที่เขาไม่ซีเรียสนะเอกชนจัดแล้วเขาไม่ซีเรียส ทำไมรู้ว่าไม่ซีเรียสเพราะเขาใช้ผู้รักษาประตูคนเดียว ไม่ใช่กรรมการคนเดียว มีการล้ำหน้าแล้วยิงเข้าประตูแล้วได้ประตูเฉยบ่อยมากเขาไม่ซีเรียสซีเรียสกับการที่เป็นผู้ผู้ชนะผู้แพ้อะไรอย่างนี้ ขอให้มีเกมได้เด็กเล่น ก็ดูอยู่นะ ทีเจเล่นได้ เล่นกับ ระดับหัวกะทิอ่ะ แต่ต้องเป็นแบบว่าทีมที่มีโครงสร้างที่แบบ แบ็คไม่ต้องเน้นบุกมากเน้นรับ ขอแบบครึ่งแรกหนึ่งศูนย์ก็พอหมายความว่าอย่า อย่าเสมอหรือแพ้ โอ้ อ่า ทีเจก็วิ่งสกรีนได้ เล่นกับเวลาเล่นกับเวลา เออถ้าชนะนี่ big surprise เลยนะ ไปซ้อม training match ให้เขาสองชั่วโมงครึ่ง ไม่ชนะสักเกม แล้วรายการเจอกันครั้งหนึ่งรายการเป็นทางการ ชนะไอ้แพ้สามศูนย์แบบหาบอลไม่เจอ แต่วันนั้นไม่มีคู่ไม่มีโชเฮกับริโกได้ไหมได้ไหมโอ้โกสุบาราชิโกแสดงว่าโกเนี่ยโกสุยอยแสดงว่าโกโกต้องได้ลงลงทีมอ่ะไอ้ทีเจไปเลยทีเจพาวสินะあとさんぷんさんぷんくらい
あとさんぷんだ、頑張れ。
さんぷんくらい頑張って守ってね。
走れ走れ。
あ、これどっか当たってるわかる。さんぷんよんぷんくらい。ว้าวทีเจโอเคลูก เล่นที่บอลเด้อ น่าจะเล่นที่บอล อันนี้คือแบบเราก็อินนะเพราะว่าตะกี้ทีเจ sliding แล้วก็อินสุดๆ อินในเกมนะ นอกเกมก็ไม่มีอะไร เราต้องเสียงดังนะทุกคน เพราะว่าคนญี่ปุ่นไม่มีใครกล้าเสียงดัง เราต้องเสียงดังเสียงแบบปลุกปลุกพลังให้เด็กอะอ่ะตอนนี้ฟุ้นแน่นี่ฟุ้นนี่ฟุ้นก็ได้กำปัดเตมาหมดเตรู้แหละ คือแบบว่าเราเชียร์ในกติกา ทีนี้ก็หมวกก็ใส่ไม่ได้แล้วทุกคน เพราะว่าลมมันแรง ลมพัดหมวกปลิวเลยทีเนี้ย <laughs> สิ่งที่ดีความเป็นคนต่างชาติก็คือว่าโอ้โอ้ถ่ายไม่ทันคือแบบว่าแกะดำมาเป็นแกะดำทำอะไรก็แบบแบบว่าง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องแบบว่าแคร์เพื่อนฝูงเยอะเพราะเราไม่มีใครรู้จัก เอาแบบให้มันแบบว่า เขาก็รับดีนะ โอ้ไม่ทันหรอกไม่ทันหรอกそうそうそうそれはねさっきのそうねうん
ずっと狙ってる。
อันนี้คือจ่ายบอลตัดหลังแบ็คนั่นแหละเขาบอกว่าอันเนี้ย อันนี้จ่ายจ่ายบอลตามช่องตัดหลังแบ็คก็คือตัดหลังทีเจเลย อืมก็คือคนแลบไปเอาอีกข้างนึงอันนี้คือเขาบอกว่าน่ากลัว รูปเกมนะ อืมเราไม่ได้ใส่หมวกเลยทุกคนมันร้อน ตื่นเต้น ดีแล้วทีเจอีเหรอทีเจอีあといっぷんくらい頑張って。多分キューあのリンバーリンあさっきリンタイムプラスするかなうんก็ดีนะทุกคนเราเป็นแกะดำมีคนต่างชาติแต่ว่าจะทำอะไรก็แบบ มันก็ดีอย่างอ่ะ แบบว่าไม่ค่อยสนใจใครอะไรเงี้ยเพราะเราไม่มีคนรู้จักถ้าเกิดว่าเรามีคนรู้จักเราก็จะแคร์เพื่อนใช่ไหม อืมอะไรประมาณนั้น นี่ตักหลังแม่อันนี้แหละอันอันนี้แหละที่เขาบอกว่าน่ากลัว เย้ดีที่เขาเลือกจ่ายอันนี้แหละ ทีเจโซระคิวสเก็ตเตโซระ นี่แหละนี่แหละเขาบอกว่าจะตัดหลังแม่หลายรอบแล้ว
こんな切れるから怖い。
พูดหลายครั้งแล้วไม่รู้ทีเจเขาไม่รู้คือตัดหลังทีเจเลยแล้วนี่คนนี้แลบไปเอา ดีที่เขาเลือกจ่ายถ้ายิงเลยนะ ญี่ปุ่นญี่ปุ่น เว้ยทำไมเยอะจังเลยอันนี้ ดวงไอ อันนี้อันเนี้ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมตัดหลังแบ็ค ไม่ทันไม่ทันไม่ทันโอเค อินเลยนะอินเลยโอเคโอเคすごいすごい頑張ってたอันนี้ปกติได้ยินนี่เป็นครั้งแรกนะที่เราได้ยินเสียงบุกบุก初めてじゃないこれパクパクパクね。あんまり見てない。みんなこれボクボクで。うん。